เอาละครับ สวัสดีกันด้วยนะ วันนี้พบกับ จี เอ็น เค Gamer นนคุงนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ในพัทยา ตอนนี้เราก็มากินข้าวนะ กินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะ วันนี้เราก็จะมาดูชมวิวกันนะฮะ ก็เดี๋ยวเราลงกันก่อนเลยนะนี่ก็เดี๋ยวลงเฮียเรียนอะไรไม่รู้เรื่องนะ ลงแล้วนะ ก็ไป
เอาไปแล้วเหรอ
อ่านี่ก็คือน้องนะฮะนะน้องธัญญาซ้ายปุ๊บเลยสวยมากในพัทยานะฮะครับสวยมาก โอเค เราก็มาชมวิวนะฮะ พักมั่งอยู่แต่หน้าคอม พักผ่อนมั่งอะไรมั่งนะฮะ ก็พักผ่อนมั่งอะไรมั่งนะฮะ ก็ไม่ได้อยู่แต่หน้าคอมทำ intro ไปเรื่อยๆนะฮะ พักผ่อนมั่งไม่ต้องเล่นเกมอะไรมั่งเยอะแยะนะฮะ โอเคนะ เราก็อยู่แถวนี้ก็ อืมซัดเข้ามาอืมงานแดนเฮ้ยนี่ก็ฝั่งนู้นก็คือพัทยานะอ่าไม่ชัดนะฮะถ่ายมาเบอร์ป่ะวะโอเคไม่เบอร์ถ่ายต่อนะ อาจจะมีเสียงลมแรงสักนิดนึงนะโอเคเดี๋ยวเราก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะเดินถอยหลังมาสักนิดนึงนะฮะ มาเดินวิวเนี่ยโหแสงแสบตามากตอนนี้ก็มองท้องฟ้าได้อย่างสบายนะฮะ ใส่แว่นตาอยู่นะโอเคอะไรเอาไงสิ่งของดีๆเล่นไหลวะเนี่ยโอเคอ้าวดินยุบนะ ดินยุบอ๋อดินยุบอะไรนี่อะไรเนี่ยฮะนี่มันอะไรโอ้ยไม่ยอมเก็บอืมสาหร่ายเบิ่มเลยนะฮะใช่ไหมเบส
ใช่
นะฮะ
เล่นเหรียญทิพย์กันไหม
อะ
เล่นเหรียญทิพย์เล่นกันไหม
ไม่เล่น
ไอ้แต่คุณได้ก่อน
นะฮะก็เดินชิวๆนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะก็กำลังทำ intro อยู่นะก็อุ้ยน้ำน้ำเกือบเข้า โอเคนะ เดี๋ยวเราก็จะจบไปด้วยภาพสวยๆจากภาพนี้นะฮะ อย่าลืมกด subscribe ใครเพิ่งมาดูครั้งแรกก็กด subscribe กันด้วยนะครับ ก็ อาทิตย์นี้อาจจะไม่ว่างนะ ก็ขออภัยด้วยนะ ก็ก็อันนี้ก็จะลงได้นะ อีกนานนะฮะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่โมงนะฮะ <laughs> เกือบเข้า เอ้ยไม่อยากเลอะรองเท้าไม่อยากเลอะเข้าใจเปล่า
ไปขึ้นไปกันได้แล้วมา
ไปเดี๋ยวค่อยขึ้น โอเคนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะ ก็ลาไปก่อน นะ ก็ท้องฟ้าก็โอเค โยนอะไรอ่ะ แม่ทะเลแสนงาม ทะเลแสนงาม แม่น้องโยนลงไปนี่หืมนรกขึ้นเลย โอเคนะก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน นะก็ ตอนนี้ผมก็กำลังหาตังค์อยู่นะช็อตเงินนะฮะ อะไรวะเนี่ยผมนึกว่ากระเบื้องเนี่ย อะไรวะ อุ้ย เข้าตายอ่ะ กระเบื้อง มันเกี่ยวอะไรวะ นะเดี๋ยวเราจะมาฉลอง โยน ไป นะสองสเต็ป นะก็เลยไปหมดตัดไปทั่วนะฮะ ก็ดูวิว อันนี้ก็หมุนร้อยสามสิบองศา แล้วก็ของพัทยา วิวสวยมากบอกเลย นะฮะกับคลิปนี้ก็อาจจะประมาณห้านาทีนะฮะโอเค ช่างแม่งเอาเลยบอกว่าจะขอลาไปก่อนแล้วแม่งก็ไม่ได้ออกสักที นั่นเนี่ย ก็ไม่ได้ออกสักทีเลยเนี่ย ก็ สำหรับคลิปนี้นะก็ยังยัง ก็เดี๋ยว เดิน
เรื่องใหญ่แล้ว
เกิดเรื่องอะไรฮะ
เขาต้องกลับบ้านกันหมดแล้ว
เอาเหรอ ยังไม่กลับหรอ แล้วนอนนี่เนี่ย นอนนี่สามสองวันเนี่ย เขากลับนั่นต่างหาก โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้นะก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
คงไหม